งานด้านอินโฟกราฟิกทำในส่วนโปสเตอร์ มารยาทไทย งานเดินกินถิ่นนาเกลือปีที่ สิบหก วันมาฆบูชา เส้นทางการท่องเที่ยวกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรบ้านตม บัตรคำผักผลไม้ มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม การชกทอง ศูนย์ส่งเสริมฝีมือจักสานด้วยไม้ไผ่ การถีบกระดานหาหอย การละเล่นสะบ้า และอีบุ๊คโปรเจกต์ จบการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เรื่องประเพณีเทศกาลและของดีชลบุรี งานด้านการลงพื้นที่ โครงการจิตอาสาทำดีด้วยหัวใจ โครงการผู้ว่าพาเข้าวัดวันธรรมสวนะ กิจกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์สู่องค์กรแห่งความสุข Happy Workplace งานเดินกินถิ่นนาเกลือปีที่ สิบหก งานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ครั้งที่หนึ่ง ภายใต้โครงการพัฒนาตรวจราชการและติดตามประเมินผลสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะประเภททีมห้าคน และการประกวดบรรยายธรรม โครงการพัฒนาและส่งเสริมหอสมุดแห่งชาติ เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา การนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากการฝึกประสบการณ์วิชาชีพไปใช้ในการทำงาน